สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ช่องสาวเหนือนอร์เวย์เจ้า มาเจ้า วันนี้มากินอัน แกงหน่อ สไตล์อีสานอีสานเนาะ ที่เตี้ยนสาวเหนือแกงมานะคะ วันนี้อันกินแกงหน่ออย่างเดียวนะเจ้า บ่ได้กินอัน บ่ได้มีข้าวตัวเนาะ เหมาะขนาดเจ้า อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ เอฟ ซี อันนี้สาวเหนืออู้แตงนะเจ้า ลำไปแล้ว อืม ฮ้อน สาวเหนือจะบอกว่าช่วงนี้นะ งดข้าวนะเจ้า น้ำหนักขึ้นมาสามโล ขึ้นแตะขึ้นว่า หืม กินก็กลับเอาเนาะ อืม หืม เหมาะกับเจ้า สีสัน อร่อยมาก มาค่ะ เอฟ ซี เพื่อนๆ กินด้วยกันค่ะ พี่กินด้วยกันเจ้า อืม เหมาะค่ะ อืม น้ำผัก ได้ผักอันชะอมมากำหนึ่งเนาะ ประมาณ อ่า เศร้าสองโครนก็ประเดี๋ยวนี้น่าจะอยู่ที่ อ่า สิบโครนก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทค่ะ หืม จะใส่ไปแค่ห่อเดียว แต่ก็ได้กิน ได้กินชะอมอยู่ หืม แซ่บค่ะ ผัก ถือว่าเป็นแกงหน่อที่อร่อยมาก หืม มาค่ะ เอฟ ซี มากินด้วยกันค่ะ มาค่ะ แซ่บๆค่ะ แกงหน่อไม้เนาะ ที่สาวเหนือได้ทำไว้นะคะ แซ่บเจ้า วันนี้อากาศดีนะคะ ประมาณอยู่ที่สามองศาค่ะ เอฟ ซี มาค่ะ มากินด้วยกัน เอฟ ซี พอเนี้ย เห็นคะคะ เห็นหรือเปล่าคะเนี่ย แซ่บ อืม อร่อยค่ะ นี่ สูตรสาวเหนือนะคะ แซ่บ ไปกินด้วยกันค่ะ เอฟ ซี อืม ใช้มือเลย อะไรนะอัน ชะอม อืม มาเจ้า เอฟ ซี มากินด้วยกันเจ้า ถ้าได้คนนึงแต่ก็ที่จะเหมาะเนาะ แต่สาวเหนือไม่ได้กินข้าวค่ะ ช่วงนี้สาวเหนือเนาะลดความอ้วน น้ำหนักสาวเหนือขึ้นมาสามโลค่ะเนี่ยจะทำยังไงดี อืม ช่วงนี้ก็เลยเน้นไปแบบกินผักเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ดีกว่าค่ะ อืม แกงคนเดียวก็บอกว่าลำคนเดียว แต่มันก็ลำแต่หรอ เอฟ ซี พอละค่ะเนี่ย มันลำแต่นะเนี่ย เอฟ ซี ดูละค่ะ อ๋อ น่ากินก็จ้า อ๋อ เอฟ ซี ว่ะ มันลำแต่นะ อืม คนเราก็อย่างเงี้ยเนาะ เข้าข้างแต่ตัวเอง <laughs> ตลกดี เอฟ ซี มาถือสานะคะ อืม น่ากินไหมคะ อืม น่ากินนะ มันน่ากิน อืม อืม ถ้ามีข้าวตัวนี้นะ อ๋อ จะเหมาะขนาดละ อืม อืม เนาะ เอา ความ แก้วน้ำ ลำค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ดูค่ะ อืม อืม สาวเหนือตึงว่าอร่อยนะคะเนี่ย ชมตัวเองนะคะเนี่ย ชมตัวเอง อืม ขอโทษด้วยนะคะ ถ้ากินไม่สุภาพเนาะ ก็มันอร่อยนะ อืม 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 อร่อยมากเลยค่ะ ให้ใช้มือแล้วเนอะ เอฟ ซี อืม กินคนเดียวใช้มือก็ได้เนาะ ซีว่าไหมคะ อันนี้เป็นหน่อไม้แบบ หน่อไม้ที่มันมันมัน อยู่ในกระป๋องมานะคะ เอฟ ซี นี่นะ เป็นหน่อไม้กระป๋องนะคะ แต่รสชาติมันก็อร่อยอยู่นะคะ สาวเหนือว่า อืม ผักเป็นเส้นๆนะ กินผักก่อนเนาะ อืม โทษค่ะ กินไม่สุภาพเลย น้อยคางนะเต็มมา อืม ชะอมเนี่ยอร่อยมากเลย คราวที่แล้วคลิปที่แล้วสาวเหนือก็ได้มาสอง สองห่อนะคะที่ได้ไป แกงที่บ้านพี่สาวเขาที่แล้วนะ ที่ว่าพาไปฟาร์มนะคะ อืม อ่ะ หน่อ อืม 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 แซ่บค่ะ เอฟ ซี อร่อยมากเลย ไม่กินแต่กันเจ้า อืม สนุใส่ลูกโดดไปตัว อ่ะเผ็ดหน่อย แต่บะเผ็ดเยอะค่ะ มันเมินไหนจะได้กินแกงแบบนี้เตือนหนึ่งเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ แกง ไปหมดละ อืม มานะ เหลือแค่เนี้ย จะหมดแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ ที่ อยู่กับสาวเหนือจนถึงทุกวันนี้เนาะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ใส่เหนือสาวเหนือนะคะ สาวเหนือก็จะขอบคุณนะคะ กราบขอบคุณทุกๆคนเลย วันนี้สาวเหนือฝากไว้ที่ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวอย่างในคลิปหน้ามาปากันเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า